สวัสดีครับเกษตรCOVIDนะครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับเกษตรCOVIDวันนี้จะทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันเป็นเรื่องมะม่วงนะครับ เคยตอนมะม่วงตุ้มใหญ่มาแล้วอันนี้เป็นจะเสียบนะครับเสียบมะม่วงก็คือ เปลี่ยนยอดมะม่วงโดยวิธีการเสียบนะครับก็คือนี่เรามีตอมะม่วงอยู่นี่ ตอมะม่วงต้นนี้ผมเสียบค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายชนิดนะครับทีนี้ตัวเนี้ยวันนี้จะเอายอดมะม่วง เขียวใหญ่กับแก้วขมิ้นมาเสียบนะครับอันนี้เป็นมะม่วงอีแรดนะครับก็ตัดมันแล้วก็เดี๋ยวเสียบไปตรงที่ตอมันเลยนะครับเริ่มจากจัดการตัดมันก่อนนะครับ เราก็ อยากให้มัน โตเริ่มโตจากตรงไหนล่ะก็อยากให้มันเริ่มโตจากตรงนี้ เราก็ตัดมัน นี่ ตัดมันไปเลยแล้วเราก็จะได้ตอมัน นี่ เข้ามาใกล้ๆนี่ครับ จะได้ตอมัน เสร็จแล้วมันก็จะสกปรกเห็นไหมครับนี่ เราก็ ทำความสะอาดมัน ปาดไอ้ที่รอยเลื่อยรอย ขี้ดินดำๆออกไป นะครับ แค่นี้เอง นะครับนี่คือการแต่ง นะครับเดี๋ยวหลังจากเนี้ย เราก็จะมาเสียบกันนะฮะ หลังจากนี้ถามว่าแค่นี้พอไหมมันสะอาดพอหรือยัง บางคนเนี่ย มันไม่สะอาดบางคนไม่มั่นใจเนี่ย ใช้ยากันเชื้อรานะครับ ในการฉีดพ่นนะครับผมก็มียากันเชื้อราเดี๋ยว ไปเอายา โอเคครับเป็นยากันเชื้อราเนาะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเอามาฉีดได้เลยนะครับ นี่ฉีดแล้วก็รอมันแห้งนะครับ ก็แค่นั้นไม่มีอะไรมากนะครับ ฉีดเพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อรานะฮะนี่ ก็หลังจากนี้ ก็จะทำการ เปิดแผลนะครับเพื่อทำการ เสียบนะครับผมจะเลือกว่าผมจะเสียบตรงไหนนะครับตอนนี้ผมจะเลือกเสียบ ข้างนี้กับข้างนี้นะครับ ผมก็เลยนี้ นะครับปาด นะเราจะเสียบเรามาดูยอดก่อนนะครับ ครับผม ก็นี่เป็นกิ่งมะม่วงนะครับ ก็ มีอยู่2กิ่งนะครับอันนี้เป็นเขียวใหญ่แล้วก็อันนี้เป็น แก้วขมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยว วิธีการก็คือริดใบก่อน ใช้มีดลิดนะครับอย่าเด็ดออก เด็ดออกก็เดี๋ยว มันจะช้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นยอด ที่จะเอาไปเสียบนะครับมะม่วง ยอดที่จะเลือกเนี่ยก็คือไม่อ่อนมากไม่แก่มากนะครับแล้วก็ถ้ายอดไหนที่มันมีตุ่มตาที่สามารถที่จะงอก มองดูแล้วว่าใกล้จะงอกแล้วเนี่ยก็จะดีมากนะยกตัวอย่างที่อันนี้เห็นมีตุ่มตาไหมครับเนี่ยฮะ พร้อมงอกนะครับ อันนี้แต่ว่าเป็นอันนี้ผมเลือกกิ่งมากิ่งผมไม่มีมันเป็นกิ่งเล็กนะครับแต่ถ้าได้กิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็จะดีมากนะครับแล้วก็เลือกไอ้ที่มันมีตุ่มตาที่มันพร้อมที่จะงอกด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยทำยังไงต่อก็คือ หลายคนก็เอาไปเสียบเลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ย เท่าที่ทำมานะครับผมก็จะใช้ เขาเรียกว่า พาราฟิล์ม นะครับ พาราฟิล์ม มองด้านนี้จะอ่านง่ายกว่าปะ นี่ครับโอ้ยกลับหัวคืออันนี้มันเป็นกล้องหน้านะ ใช้พาราฟิล์มเนี่ยครับ พันเพื่ออะไรพันเพื่อ ควบคุม ให้ไม่ให้มันคายน้ำนะครับควบคุมความชื้นที่กิ่งที่เรา ยอดที่เราจะเอาไปเสียบนะครับหาซื้อได้ใน Lazada Shopee ทั่วไปนะครับ จะซื้อเป็นม้วนใหญ่หรือว่าจะซื้อเป็นเนี่ยฮะ เป็นม้วนเล็กๆก็ได้เนี่ยพอเรา แกะเนี่ยเราต้องใช้ความพยายามนิดนึงต้องมีเล็บเห็นไหมครับ เนี่ยฮะมันจะเป็นฟิล์ม เห็นไหมครับนี่แล้วมันฟิล์มตัวนี้มันยืดได้นี่ เห็นไหมฮะมันยืดได้ มันกันน้ำนะครับแล้วมันก็จะช่วยควบคุมความชื้น ด้วยอันนี้เราก็พันไป เนี่ยอยากได้เหลือพื้นที่ให้มันหน่อยแล้วก็พันไปเนี่ยเราอย่ายืดมากยืดมากก็เดี๋ยวมันแตกนะครับ ยืดแต่พอควรเนี่ยแล้วก็พันไปถึงยอด พันคุมพื้นที่ ที่เราลิดใบด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เนี่ยมันจะยืดได้เนี่ยนะฮะ โอเค อันนี้ ผมยืดน้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อยเดี๋ยวต้องเอาอีกชิ้นหนึ่ง เนี่ย ก็พันไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อย พันไม่ต้องแน่นมากนะครับ ควบคุมความชื้นแล้วเราก็ เดี๋ยวเอาตรงเนี้ยไปเสียบนะครับ เดี๋ยว เนี่ยฮะ ได้ละ บางคนเขาก็ไม่ใช้นะครับบางคนเขาเก่งๆเราเขาก็ไม่ใช้เขาก็ใช้เป็นฟิล์มเลย เวลาแต่ถ้าเป็นฟิล์มพอมันแตกใบปุ๊บเนี่ย ก็จะต้องมากรีดฟิล์มออกนะครับเพราะฟิล์มมันก็จะอายุนานหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันจะสลายไปตามธรรมชาติเองนะครับก็คือมันยุ่ยได้นะครับระยะหนึ่งพอประมาณสัก20 วันมันก็จะยุ่ยแล้วนะ ก็มี2ยอด พาราฟิล์มก็พันไป นี่ มีก็ ยืดได้บ้างเล็กน้อยนะครับยืด อย่ายืดเยอะยืดเยอะเดี๋ยวมันแตก ก็คือควบคุมความชื้นแทน ฟิล์ม ฟิล์มที่เขาใช้ตอนต้นไม้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปพันต่อให้เสร็จก็ได้ตรงนี้แล้วเนาะ พอได้ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนที่ทำการเสียบ ยอดกันนะ ก็คือ เสียบตอนั่นเองนะครับตอก็คือต้นหลักเลยนะครับตอนนี้ผมจะเสียบคู่กันก็คือเขียวใหญ่ กับ แก้วขมิ้นเนี่ยอยู่ในตอเดียวกันเลย นะครับเพื่อให้มันออกมาเป็นต้นไม้แฟนซีแฟนซีของผมไม่ได้เป็นต้องเป็นสีเยอะๆนะครับก็คือหลายๆพันนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปเสียบที่ตอกันนะครับ ยอดที่เราจะเสียบนี่ครับ ขนาดนี้ เรามองดูแล้วขนาดยอดเท่านี้เราก็ เลือก กรีดลงมาปึ๊บนี่ขนาดยอดเท่านี้ กรีดลงมานะครับ ประมาณนี้นี่ นะครับ แล้วก็ ตัดตรงนี้ เอาอันนี้ออกมาก่อน โอเค หลังจากนี้ เราก็จะต้องเปิดตรงนี้เพื่อเราทำการจะเสียบ นะครับ งานมันออกมา เห็นไหมครับเราจะทำการเริ่มเสียบเลยยอดนี้ เราต้องฝานมันลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เราจะฝานมันนะครับ ด้านนี้ ชึบ นี่ให้ถึง มีดไม่ค่อยคมเดี๋ยวเปลี่ยนมีดนิดนึง นะครับ ให้ถึงเนื้อเยื่อด้านใน เห็นไหมครับเนื้อเยื่อด้านในนี่ ด้านนอกด้านในเห็นเนื้อเยื่อด้านในเนาะ ปาดให้ถึงเนื้อเยื่อด้านในแล้วก็ให้มัน เรียบ มากที่สุดที่จะมากได้นะครับ นี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ปาดฝั่งนี้เหมือนกันนี่ นะครับมันจะเป็นลิ่มนี่เอง นี่พอเราได้ลิ่มมาแล้ว เราก็เสียบ ดัน มาฝั่งนี้ ค่อยๆนะครับ สุดแผล โอเค ด้านที่บากไว้ฝั่งนี้ก็จะชิดกับเนื้อเปลือกด้านนอกด้านในก็จะแนบกับเนื้อด้านในนะครับ ก็แค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับพอทำอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เอาฟิล์มตอนนะครับฟิล์มแรปเนี่ยครับมาพัน นะครับอ่ะดูกันเดี๋ยวผมตอนอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูวิธีผมก็เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองฝั่งฝั่งนี้เป็น มะม่วงเขียวใหญ่ฝั่งนี้เป็นแก้วขมิ้นนะครับหลังจากเราเสียบเรียบร้อยเนี่ย เราเอา น้ำยาเชื้อราพ่นอีกทีก็ได้นะครับเนี่ยก็พ่นไป เนี่ยครับ ก็ป้องกันเชื้อรานะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แรป นะครับแต่ก่อนแรปเนี่ยผมจะรัดให้จะเอาไทแลบเนี่ยรัดเพื่อให้มันแนบมากขึ้นนะครับ หลายคนก็ใช้เป็นเชือกฟางก็ได้นะครับพอดีเผอิญว่า เป็นฟิล์ม หน้าแคบนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นฟิล์มหน้าแคบแล้วเป็นฟิล์มที่ยืดมากด้วย แต่ไม่เป็นไรเราแค่ กันน้ำเฉยๆ นะครับตอนนี้ กันน้ำที่จะมาโดนแบบบาดแผลมันนะครับแล้วมันจะทำให้ เป็นเชื้อรานั่นเองนะครับแล้วก็ ช่วยคุมเรื่องของความชื้นด้วยนะครับนิดนึงนะครับ นี่ก็พยายาม พันให้มัน คุมบาดแผลไปให้หมดนะครับนี่ทำได้ก็ทำนะครับ คุมบาดแผลไป นี่ พยายามคุมบาดแผลไปให้หมด เสร็จตรงนี้แล้วทำไงต่อ ก็ จริงๆอ่ะ เราอ่ะสามารถที่จะ พอแล้วก็ได้ถ้าเป็นฟิล์มนะครับ ถ้าเป็นฟิล์มบางคนก็ เอาแค่นี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ฟิล์มมาหุ้มด้านบนนี้ ผมก็จะ ใช้ ตัวนี้นะครับ กันฝนกันความร้อนนะครับ อย่างแรกคือกันฝนไม่ให้มัน มาทำลายไอ้พาราฟิล์มที่เรายังมันยังไม่ติดนะฮะมันยังไม่ยอดมันยังไม่ได้เนี่ย เราก็กันฝนไว้ก่อนนะครับก็ใช้ นี่ถุงห่อผลไม้นี่แหละครับ เอามา มัดไว้กันความร้อน แค่นี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยในการ เสียบมะม่วงเดี๋ยวหาเชือกมาพันนะครับในการเสียบมะม่วง เปลี่ยนยอดมะม่วงโดยวิธีการเสียบนั่นเองโอเคนี่ก็เป็นยอดหนึ่งที่เสียบเอาไว้แล้วเราได้นะครับ จะเห็นว่ายอดนี้ติดยอดนี้ตายนะครับยอดนี้เป็นยอดมะม่วง เสียบไว้นานแล้วนะครับอันนี้เปิดแผลเพราะว่า มันมีเชื้อราก็เปิดแผลเพื่อที่จะฉีดกันเชื้อรานะครับตัวนี้เป็น R2 E2 นะครับอันนู้น ส่วนอันนี้เป็นจักรพรรดินะครับติดอันนึงไม่ติดอันนึงอันนี้ติดอันนี้ติดส่วนอันนี้ไม่ติดนะครับ เห็นไหมฮะมีทั้งติดแล้วไม่ติดแต่วิธีการมันต่างกันนะครับพอวิธีการมันต่างกันเนี่ยผมก็จะทดลองแล้วก็เลือกวิธีการที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ยังหาวิธีการที่ 100% ติดไม่ได้นะครับแล้วก็วิธีการที่ดีที่สุด ก็คือวิธีการที่จะลงให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากจะทดลองก็ทำตามนี้ผมเชื่อว่าผมได้ทดลองมาบางส่วนแล้วมันโอเคนะครับก็อันนี้เป็นจักรพรรดิ ที่ยอดนี้ติดก็มีทั้งยอดที่ติดและยอดที่ไม่ติด คะกันไปนะครับสำหรับ เกษตรโควิดในวันนี้ก็ เป็นเรื่องมะม่วงอีกแล้วนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับใครทำได้ทำไม่ได้ไงก็ บอกกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe ใน YouTube ช่อง เกษตรโควิดด้วยนะครับเกษตรโควิด เป็นช่องใหม่นะครับยังมีผู้ติดตามน้อยนะครับ ทำอยู่ที่สวนลุงทองดีเมลอนฟาร์มเข้าไปดูใน Facebook ลุงทองดีเมลอนฟาร์มได้นะครับก็สำหรับเกษตรโควิดวันนี้ สวัสดี ครับผม